ตั๊กแตนโยงโยก ผูกโบทัดดอกจำปา ตั๊กแตนโยงโยก ผูกโบทัดดอกจำปา หนุ่มๆ กระชุ่มกระชวย โอ้ย หนุ่มๆ กระชุ่มกระชวย นุ่งกางเกงขากล้วย แบกหวยละสุรา เช้ามาเย็นเมา ไม่เมาก็ไม่มาหา ถึงยามไม่เมา <laughs> ก็ต้องมาหา โอ้ย ฮ้องบ่ได้พี่น้องเอ๋ย มาอยู่ทุ่งหญ้าตั๊กแตนสวยงามอลังการนะคะ พี่น้อง นี่ เจอฝน ยอดอวบๆ ทั้งนั้นเลยนะ ลมปลิวลายตานิดนึง ความสุขของยายจ๋า ได้มาถึงเป็นรอบที่สอง ยังได้กินอีกนานนะคะ สำหรับหญ้าตั๊กแตนเนาะ ยาวไปจนถึงรุ่นดอก ตอนนี้อ่อนๆ อวบๆ เบิ่งเอาเด้อ ของแซ่บว่าเจ้าเอ๋ย เบิ่งเอาเด้อ ถึงจะเอาไปปลูกได้มันก็ไม่ เขาเรียกอะไรอะ สะใจเหมือนมาเก็บกลางทงพี่น้องเอ๋ย